สวัสดีพี่น้อง พ้อกันอยู่เทิงเขามื้อนี้ เข้าป่าหาเห็ด มาเด้อ มาหาเห็ดนำกัน หาเห็ดเผาะเกิดใหม่ๆ <laughs> หาได้ป่นได้แจ่วพี่น้อง มา ไปดูกันเลยว่าสิเห็นบ่ มาพี่น้องมา เห็นแล้ว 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 นี่ เห็นบ่ หัวโล้นจะเบาะอยู่นี่ <laughs> เจอแล้ว เจอแล้ว สองเมล็ดแล้ว สองเม็ดแล้วพี่น้อง ทำท่าเคลียร์เบิ่ง <laughs> โอ้ นั่น เห็นบ่ โอ้ย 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 ขาดเครื่องปัดอ่อนๆ พี่น้อง มันอ่อนๆ ขาดเครื่องปัดเลย โอ้ย เบาเลยเด้มือนี่ <coughs> มันอยู่ดอก เบิ่งแล้ว ดูแล้ว <laughs> น้ำไหล ทางน้ำไหลพี่น้อง ลองขุดลองเคลียร์เบิ่ง ทางน้ำหยดน้ำไหลนี่ นี่บ่ เคลียร์เขาคักๆ เขาไม่เห็นได้พี่น้อง <laughs> เอางับไปเรื่อยๆ ขยับเรื่อยๆ ขยับเรื่อยๆ มื้อนี้บ่ไปหาปลา มาล่าเห็ดเผาะพี่น้อง นั่น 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 เห็นบ่ เห็ดเผาะหัวโล้น เห็ดเผาะหัวโล้นโล้น <coughs> ผลโล้นออกใหม่ๆ นั่น พ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้ว โอ้ โล้นนี่บักใหญ่เลย อยู่ใต้ใบตองนี่ บักใหญ่เลย คันเพิ่นเกิดเพิ่นก็สิจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อย่าเว้าดัง นี่อีกโล้นหนึ่ง นี่อีกหนึ่งโล้นนี่ <laughs> หนึ่งโล้น หนึ่งโล้น ใส่หม่องละโล้น สองโล้นไปเนาะ ผสมไป เทกันไป โอ้ บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อพี่น้อง ไปหาแต่ปูแต่ปลา มื้อนี้ก็เลยลอง แม่บ้านว่าลองไปหาเห็ดเบิ่งกัน เมื่อวานนี้แม่บ้านก็ได้ป่นได้แกงอยู่ ก็บ่ฮอดกิโลดอกพี่น้อง <laughs> น้องกิโลอยู่ดอก อันนี้ก็เลยเนาะ ทำท่าหาดู แถวนี้มันเคยออกก็เลย มาทำท่าขยับเบิ่ง คนหลังจากส่งเด็กนักเรียนเข้าเรียนแล้วก็มาพากันมาหาเห็ดแบบพี่น้องบ้านเฮา พุ้นทางออลอดอยู่พุ้น หานำทางงัวทางควายนี่ละ <laughs> พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้ว หัวโล้น หัวโล้น หัวโล้นโล้น เห็ดเผาะนี่ ใหม่ๆ เลย นี่ อีกหัวหนึ่ง นี่อีกหนึ่งหัว นี่อีกหนึ่งหัว ว้า พี่น้อง หัวโล้นโล้น หัวโล้นโล้น <laughs> โอ้ย แม่บ้านไปไสน้อบัดนี้ มาทางนี้บ่น้อ เคลียร์เบิ่งพี่น้อง เป็นหัวโล้น ว้าย นี่ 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 นี่อีก <laughs> ว้าย หัวโล้น หัวโล้น หัวโล้นโล้น ใต้ใบไม้ เคลียร์เบิ่งนะพี่น้อง เคลียร์ดู เคลียร์ดู ขาดสิได้บินมาจังนกเจ้าว่า บินฝนตกเมื่อคืนพี่น้อง คืนฝนตก เมื่อคืนฝนตก ได้หลายไข่เลยเด้นี่ หัวโล้นๆ นี่ ลองเคลียร์เบิ่ง ลองเคลียร์เบิ่ง น้ำ ทางน้ำไหล โอ้ย ว่าแม่นหัวโล้นเห็ด <laughs> หัวโล้นหิน โอ้ย <laughs> ฮะเอ้ย บักอีนู่น มันแตก อีนู่นแตก หานำจังซี่ล่ะพี่น้อง หานำโคกนำป่าจังซี่ล่ะ นำเขา หาเบิ่ง นำทางงัวทางเกวียนนี่ล่ะ ทางคนย่างเก่า โอ้ย โอ้ย เครื่องมือข่อยคือเป็นแนวนั้นบาดนี้ <laughs> โอ้ย มันคือของงูจงอางแท้เนาะบาดนี้ คืออ่อนขึ้นนิ่มแท้ ยืดออก ยืดออก มีสำรองอยู่ เอาทุ่งกระดิน ทุ่งดินทุ่งดอนเลยพี่น้อง เพิ่นหักพับเล่งยังเหมือน โอ้ย เงือดไหล พ้ออีกแล้วพี่น้อง หัวโล้นๆ นี่ เนี่ย หัวโล้น หัวโล้น โอ้ นี่อีกโล้นหนึ่ง ฮอยกระแตเจาะกินแล้วมั้ง นี่ อันนี้อีกโล้นหนึ่ง ว้าว <laughs> สามโล้น สามโล้น เอากองไว้ก่อน เคลียร์เบิ่งหมู่มันพี่น้อง เคลียร์เบิ่งหมู่เบิ่งพวกมัน คันบ่เห็นโล้นมันก็บ่เป็นตาเคลียร์ ขนาดเห็นโล้นแล้วก็ยังเคลียร์บ่ค่อยเห็นฝูงเห็นหนังมัน ฮอยกระแตเจาะกินมัน ก็รอยเคลียร์เขาเก่าเขานั่นล่ะพี่น้อง หาลางหม่องมันกองกันอยู่ซะหญ้าอยู่หม่องเดียวได้เป็นโจมพุ้นเด้พี่น้อง ได้เป็นกอบเป็นกำเป็นโจมพุ้นเด้ เงาเดียวหม่องเดียว คันมันออกคักๆ อะเนาะ นี่โล้นหนึ่ง นี่อีกหนึ่งโล้นนี่ ว้าย นี่อีกสองโล้นนี่ สองโล้น สองโล้น เคลียร์ดิ <laughs> เคลียร์ดู นี่อีกโล้นหนึ่ง เอา วางไว้ก่อน นี่ฮอยเคลียร์เก่าเขา นี่อันหนึ่ง จะได้มันบ่ยากเด้พี่น้อง เห็นบ่ โบราณว่า ค่อยแกะค่อยไงก็สิได้ดอกตอนค่ำเพิ่นว่า <laughs> มันก็อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ตอนค่ำให้ค่ำ พาไปเรื่อยๆพี่น้อง หม่องนี้เบิดแล้วก็ย้ายไปหม่องใหม่ ไม่นั่งกันนี่ โอ้ย หามึง ในบักหลวงไส้ <laughs> โอ้ย งึดหลาย เห็นในบักหลวงไส้นกแห้งก็คิดว่าจะแม่น นี่มันจั่งแม่นนี่ มันถึงจะใช่นี่ หกเจ็ดไข่ หน่อยใหญ่ๆ ผสมประเสกัน ฝนก็ทำท่าสิย้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ฟ้ามืดฟ้าครึ้ม ฟ้ามืดฟ้าครึ้มอึมครึม สลัวสลัว มันสิเปียกสีดำเร็วๆ เด้พี่น้อง คือจั่งเพิ่นแก่นี่เด้ โอ้ ก็เห็นหัวโล้นมันก็เลยเคลียร์ๆ เบิ่ง เป็นจั่งใดล่ะ ไปท่อง <laughs> โอ้ย โอ้ย สู้ผู้อยู่นำรถนำเรือบ่ได้หรอกพี่น้อง <laughs> บ่มีแนวใดมาพะนะ โอ้ย งึดหลาย เอ้า มันบ่เน่าดอก มามันบ่เห็น โอ้ มาหาเห็ดเด้อล่ะ เจ้าคุณเอ๋ย มาหาเห็ดนะจ๊ะ นะจ๊ะ บ่ได้
บ่คือหอมนั่นดอก
หอมได้หอมมื้อวานบ่ เออ ฮะ เอาพี่น้อง เก็บผสมผสานกันไป พอได้ป่นอยู่เด้อจ้า เห็ดเผาะใหม่ๆ สดๆ นิ่มๆ อ่อนๆ พอได้ป่นอยู่จ้า พี่น้อง เอ็นเอ็นเอ็น พี่น้อง ป่นเห็ดเผาะ หามาแล้วก็มาป่นกินเอาะเจาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย มื้อนี้กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ กินข้าวเที่ยงกับป่นเห็ดเผาะ เนี่ย ไก่ทอด ร้านข้างๆ กันนี่ล่ะ อันนี้ก็ผักกระถินริมรั้วนี่ ผักกระถินริมฮั้วนี่ งามอัวลัว ยอดเอเลียอยู่นี่พี่น้อง กินใส่กันหวานช่วย มาเด้อ มาเด้อ มาแซ่บนำกัน แซ่บเที่ยง แซ่บเที่ยง เบียกเที่ยงพี่น้อง